กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ พามาก้านเห็ดระโงกเด้อจ้าพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดระโงกออกจ้า แต่ก็เจอเลยเด้อจ้า สองดอก อันนี้ดอกอันอยากบานจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้เก็บก่อน มากับน้องสาว มากันหลายๆคนเด้อจ้าพี่น้อง สวยๆเนาะ ไปเอาตัวผู้น้ำมาเลย
ฮะ
ใส่ตะกร้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ ตามผู้นำเด้อจ้าพี่น้อง ทางในเราใส่นิ่มเนาะ
จ้ะ มีดอกบานใช่ไหม
บาน
มีดอกตูมสองดอกมา
พูดเดี๋ยวนะ มาไกลเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาทางคลองท่อมเนาะสาวนิ่ม
มันกินเลย
ปวกกิน
ขา
เอาปวกกินว่ากันเลย กินคือกินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะ เก็บเอาสาวนิ่ม เห็ดระโงก โอ้ย เห็ดระโงก เห็ดระโงก สาวนิ่มเขี่ยต่ำนะบ่เห็น
เห็ดคือสัง
เห็ดระโงก
มันเป็นไข่บ่
กำลังโพมสาวเอ้ย บ่ค่อยเห็นสาวนิ่ม
ตาดีหาโลกยังบ่เห็นห้องหมดก็จะมาหา
นี่จ้ะพี่น้อง ตอนตี 5เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามา อันนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วจ้ะ ตอน 6 โมงกว่าแล้วจ้ะตอนนี้ มื้อนี้ก็วันที่ 13เด้อจ้ะพี่น้อง เมษาเด้อจ้ะ วันพุธเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้า พี่น้องจ้า จักบ่าวต้อมไปทางไหนแล้วจ้ะ แยกกันหาเด้อจ้ะ ละหมาดจ้าพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ หมากเด้อจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ สองดอกจ้าพี่น้องจ้ะ น้อง เจอเห็ดผึ้งหางนกยูงเด้อจ้ะพี่น้องนะ สวยๆจ้า นี่จ้าพี่น้อง
ได้บ่มื้อนี้
บ่
สวย
แม่นแตงพวกเจ้าบ่ที่ว่าหลายๆแถวนี้นะ มาพร้อมสาวแงะน่ะบ่
เออ มาพร้อมสาวแงะนี่ล่ะ
คอยลูกเคยไม่ไงสัตว์
โอ้ นี่จ้ะพี่น้องเรียงกัน3ดอกเลยเด้อจ้ะเอาสาวนิ่มเก็บ
ได้สาวแง่ได้เราหูเจ้าหมองฟ้าลายอยู่
สวยๆเนาะ ขาวจ้าพี่น้อง จักดอกสนิม
เห็นดอกเดียว
ดอกเดียวเอาไหมเอามาก่อน
บ่เห็นเป็นหมู่แล้วเนาะ
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวจ้า
งามๆจ้ะพี่น้อง
สวยๆ แต่เฮ็ดผึ้งเลย
เอาเห็ดผึ่งขาน้องยุงเห็ดผึ่งน้องยุง สวยๆหามอีกเด้อนี่จ้ะพี่น้องเห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะ อยู่จักดอกหกห้าดอกเนาะสนิม ดอกอย่างน้อยเนาะสนิมเอาเท่าพวกก่อนก็ได้
อันนี้ป่ะ ละโงกแคะบ่เนี่ย
<laughs>
ละโงกแคะคักๆคอยวะ
ใส่ต้นสะอาดเนาะ ดอกนี้น้อยเนี่ย ใส่ตะกร้า นี่เด้อจ้ะพี่น้อง แอนไทยเน่บ่ไทยเน่เด้อจ้ะนี่ คนหลายเนาะสันมีฟ้าวจ้ะ ระโงกขาวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มาเอาก่อน ไข่เดียวบ่ เน่าบ่ ดอกเดียวเขาหรอ
ดอกเดียวก็ออก
เก็บ ดอกเดียวก็ออกพี่น้องเอ้ย จะก็เหลือเพิ่นเอาดอก ผึ้งดางแห่จ้าพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองอีกเด้อจ้าพี่น้องพุ่นนะ เป็นแถวเลยจ้าพุ่นนะ
เห็นนะ
เห็นเป็นแถวสนิมเนี่ย อ่อนซอนขนาดจ้าพี่น้อง บ่อนสาวลุงท่านออกเด้อจ้า
นี่จิ้มสิบ่
เอา นั่นแหละ
โอ้ดูดาวดิกระเด็นเลย
โอ้ อ่อนซอนนะตัด
โซนคักเนาะโอ้ยตัดขา
ไม่เห็นก็งามแน่นอนยายเนาะ
งามคักมึงเนี้ย
อ่อนซอนเนาะ
อุ้ยดอกมันพอระบอกอ่ะนี่
ไป
ใส่เอาขึ้นกูพี่
จิ้มต่อ
แมนบอลเห็นบ่แมน ดู พี่น้องเอ้ยบางแนบางแน
อ่อนซอนหันเต
มันโซนเอา ไข่
ผลทางเฮาพยังทันออกนะยาย ไปต่อ มันจะพี่น้อง ออกไปแถวเลยจ้า
โอ้ยงามค่ะ พอสนิทเนาะ
เขี่ยสวยๆ เก็บ
โอ้เหม็นมันอันนี้มันหน่อยมันค่าหากัน
จะหักไหมบ่
อืมนี่มันกินบ่ขึ้น
อยู่แถวนี้เป็นป่ายางเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นป่ายางแล้วก็เพิ่นปลูกต้นยางนาแซมเนาะ
อืม
หักเนาะยายเนาะ
อืมโอ้ยโผล่ขึ้นเลยพุ่น
เอาขยะได้สำได้เอาสัมผัสยายเอ้ย
อืมมันบ่มีสีขาวไม่เม็ดกันเอา
สีขาวได้อยู่แล้วล่ะแต่ค่อยได้อยู่ แต่สีนี่จะหลายเนาะสีเหลืองสีหลาย
งามค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ไปยาย
ไป
เริ่มแจ้งออกแจ้งออกเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะจ้าพี่น้อง เอายายเก็บสะออนขนาดจ้ะ
อืมงามค่ะ
งามงามเนาะยายเนาะ
อืม
ไปหาต่อเฮาก็ได้
อืม
จ้าไอ้ดอกบานเพิ่นเก็บไปแล้วมาดอกจุ้มบัดทีนี้
นี่มันอันนี้เนาะบางทีเขาเจ้า
เก็บก่อนพี่น้องจ้าจ้าสวยๆจ้ะพี่น้อง
เอามามันแหละปลาแกง
อีกดอกจ้าพี่น้องโอ้ยซูนกล้องแล้วจ้ะหกโพดบานหมดเอาสานิบเก็บ บานก็เอาจ้ะพี่น้อง
เมา
นานๆจะได้กินเนาะสนิมเนาะ
ตัดทิ้งๆเลย
ตัดรถตัดจุดตัดจุดแล้วก็แล้ว
โอ้ดอกหักหล่นแล้วเนาะ
เอาความลงไหมยังไงไหมจดแจ้งเนาะเอาเอาบานจ้ะพี่น้อง เอ้ย เอาคือเก่าจ้า บานอีกแล้วจ้ะพี่น้องเหลือจากเพื่อนเอาอีกแล้วนี่โอ้ยหักซ้ำ จ้ะพี่น้องไม่ได้เห็ดบดก็ได้
โอ้นั่นบ่
นี่ละเห็ดบดละเนี่ย
ยายแหววเราบ่จักดอก
บ่จัก
อะดี
เฮ็ดบดกับ
กำพื้นนี่แหละยายแกงได้อยู่ดอก
โอ้หามันจะมาเฮ็ด
ต้องเพียงกินได้บ่นี่
กินได้เหรอลูก
ดินน่ะนะ
ออกบ่หลายเนาะจะก่อได้เก็บนี่เด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยกำพอดีเด่นแกงนี่แหละ
เจ้ากลับเมืองเงินไปส่งบ่ค่อยได้
หาเด้อจ้ะพี่น้อง
รวมกันได้ เสียแล้วยางไกลไปเฮ็ด
น้ำหมากดอกสวยๆจ้าพี่น้องมากับเด็กน้อยเด้อจ้ะมีหน้าสะเนียมดอกสวยๆจ้ะพี่น้องผัวกับเมียแยกกันหาเด้อจ้ะโอ้ยหมากจ้าพี่น้องเห็ดก็เป็นเห็ดระโงกอยากบานเด้อจ้ะพี่น้องดอกโพมอยู่ข้างล่างจ้ะเบิ่งเห็ดกระแตกหมดเป็นเห็ดไอ้ผึ้งนกยูงด้วยจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงด้วยจ้ะเอานางเก็บมี3ดอกด้วยจ้ะพี่น้องนี่จ้างามๆเนาะสาวเนี่ย
จ้า
จากบานจากจูมเอาหมดจ้ะพี่น้องอย่าเลือกเนาะสาวนิ่มเนาะ
สวัสดีค่ะ เดินจนเมื่อยแล้วค่ะ
แหมหน้าตบกระบาลขนาดเลย <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้องดอกเดียวก็เป็น
ดอกเดียวจ้าดอกเดียวดอกเดียวจ้าดอกเดียวคนหลายก็เห็ดพี่น้องป่าแตกไปตรงไหนป่าแตกตรงนั้นพี่น้อง
คนพิลึกเนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะรถกระบะกันพิลึกโอกเหลืองเด้อจ้ะพี่น้องจักดอกบ่ตอม5ดอกเนาะ5ดอก6ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะดอกบานก็ยังได้จ้ะเนี่ยดอกบานก็ยังจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เห็ดละ
เห็ดละโงกยาย
ไปบ่ไป
งามๆเนาะ
เออ
สวยงั้นเลย
เด็กงามนะอ๋อต้องมีคนจิ้มเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม
นั่นเลยสวยๆป่าแตกแล้วพี่น้องลืมถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ
ป่าแตก
เออ
โอ้ย
โอ้ยอัน
เห็ดละโงกสันนี่มันรู้เนี่ย
จักอันรถจักกับจักคันในรถอ่ะ
โอ้รถเป็น10จริงครับ
รถเครื่องรถเครื่องบ่นับเด้อจ้ะพี่น้อง
บอกว่าคน300-400บ่ไปไหน
คนบ่นับเลย
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่เอาปานคนออกโอ้ยคนหลายเนี่ยเนาะเป็นสาวคน
แต่ถามว่าเป็นเกือบร้อยกดเกือบร้อยหมดแล้วคน
ผู้ข้างหลังก็ยังได้จ้ะพี่น้องมาไอ งามๆเนาะ
คนเป็นร้อยพูดแล้ว หมู่นี้
ได้ลายเนาะสาวนิ่มก็ได้ ใส่ตะกร้าเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ เห็ด โอ้ คือขึ้นลาแล้วตัวนี้สาวนิ่ม
ได้อยู่
กินได้บ่
มันเป็นแบบนั้นก้านนะ
บ่ ไป หาต่อ เบิ่งเป็นป่า เป็นป่าอันพระราชทานเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ป่าหกปันดกเสือ โอ้ย ดอกแรกแห่งหกกว่านี้ คนหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องวันนี้ โพดแล้ว เพิ่งหางนกยูงอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเนาะสาวนิ่มเนาะ เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บซะเนี่ย ทำไมหนึ่งก็บ่เห็นเลยเนาะ นี่สีเหลือง บางดอกก็คล้ายๆสีส้มนะสาวนิ่มเนาะ ยัง มองละสองละสองเนาะ อันไหนตัดต่ำๆไปหั่นน่ะจังเห็น มาตัวพี่ไปเลย นี่เด้อพี่น้อง อื้อหือ เดี๋ยวอีกแล้วจ้าพี่น้องเนี่ย ดอกน้อยๆนี่ แต่อีต้นนั่นน่ะเห็ดก็ได้ พี่น้องสิได้กลับเด้อจ้า อันที่เฮาหานี่ก็เหลือจากตาเพิ่นเนาะ บักกะเจ้ามานอนบ่ โอ้ย นอนแต่เมื่อคืนเด้อจ้าพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ
ถ่ายลงในเฟซ
พุ่นน่ะ
เขาอยู่นี่ค่ะ
อ่อนซอนขนาดจ้ะพี่น้อง อันนี้หากันสามคนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
เต็มตา
<laughs> พอได้อยู่ได้กินเนาะ เห็ดจะวายเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย คนมากะเต็มเนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้า
รถกับป้าก็เป็น 10 คันแม่นบ่
รถกระบะเป็น 10
โอ้ย
อันนี้ป่ามัน
ปานน่ะสาวลุงว่าบ่ฮอด บ่ฮอด บ่ฮอด เป็นไปบ่ได้แล้ว บ่าวต้อมว่าคนละ 10
อันนี้ป่ามัน
คันละ 10 กว่าคนเพิ่นว่าพี่น้อง
ฮะ
อ่อนสอนเนาะจ้ะเนาะ บ่าวต้อม ครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุง
ตากะลุย
และป้าป้า
ไอ้ต้นลูก
ลาไปก่อน
หลายคนเนาะ
ลาหลายคน วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เราชมคลิปหน้าพี่น้อง
ได้เวลากลับแล้วจ้ะ
ไปขึ้นไปประดำ
ยายที่สยายสิกลับแล้ว สวัสดีจ้ะพี่น้อง